นั่งเล่าเรื่อง สวัสดีครับ ทุกท่าน วันนี้อยู่กับรายการนั่งเล่าเรื่องนะครับ และวันนี้เราจะมาพูดถึง The Wandering Doom พ่อหนอนสะพาน ในคลิปวิดีโอก่อนๆหน้านี้นะครับ ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับหนอนสะพาน Day 17 ที่เขาบอกว่าเป็นแม่ของหนอนสะพานมาแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก่อนที่จะดูคลิปนี้ ผมแนะนำให้ย้อนกลับไปดูคลิปของหนอนสะพานหรือ Day 17 ก่อน เพราะวันนี้ผมจะพูดถึง The Wandering Doom หรือพ่อของหนอนสะพานนะครับ ในวันที่ 26 พฤษภาคม พ.ศ. 2020 ได้มีทวิตเตอร์ของชายปริศนาหนึ่งคน โพสต์ขึ้นมาว่า The Wandering Doom พร้อมกับแปะรูปสัตว์ปริศนาไว้หนึ่งรูปนะครับ ลักษณะของสัตว์ปริศนานั้น มีลักษณะลำตัวสูงใหญ่ ขายาว แต่เราไม่สามารถเห็นถึงผิวหนังมันได้ แต่ลักษณะที่เราได้เห็นในภาพ มันเหมือนกับโครงกระดูกไม่มีผิด และภาพนี้ก็ได้ถูกแชร์ไปในหลายๆสื่อ Facebook Line รวมถึง Twitter ทำให้ภาพดังกล่าวนั้น ดังยิ่งขึ้น และทำให้ผู้ที่สนใจนั้น มาดูภาพนี้แล้วคิดไปต่างๆนานาว่ามันคืออะไร The Wandering Doom นั้นเป็นสัตว์ในตำนาน ที่มีลักษณะคล้ายกับโครงกระดูกขนาดใหญ่ มันอยู่แถบทะเล หรือบางตัวนั้นอยู่ในทะเลเลย ลักษณะเด่นของมันคือ มันจะเป็นโครงกระดูกทั้งตัว มีสี่ขา ส่วนหัวของมันนั้น จะเป็นเหมือนกับไดโนเสาร์คอยาวนะครับ แต่มาในลักษณะของโครงกระดูกขนาดใหญ่ และจากที่หาข้อมูลได้นั้น แทบจะไม่มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับตัวประหลาดตัวดังกล่าวเลยครับ ผมจึงลองไปค้นหาทฤษฎีต่างๆ ที่จะมายืนยันมันว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ เริ่มจากทฤษฎีแรก ทฤษฎีแรกนั้น The Wandering Doom ในอีกภาษาหนึ่งของภาษายิว มันแปลว่า สัตว์ประหลาดใต้ท้องทะเล จากในภาพนั้น เขาบอกว่าสิ่งที่มันยืนอยู่นั้นมันไม่ได้ยืนอยู่บนพื้นดิน แต่มันยืนอยู่ตรงพื้นมหาสมุทร และสัตว์ตัวดังกล่าวนั้นเป็นสัตว์ที่เป็นมิตร แต่ถ้ามันเห็นอะไรที่ผิดปกติ มันจะทำเสียงดังออกมาคล้ายกับเสียงแตร แต่ในบางทฤษฎี เขาก็บอกว่ามันมีลักษณะคล้ายกับ Day 17 เพราะว่าลักษณะของ Day 17 นั้นจะเป็นสัตว์ขนาดใหญ่ คล้ายกับ Wandering Doom แต่เพียงว่ามันได้กลายเป็นโครงกระดูก คือ Day 17 นั้นได้เสียชีวิตและกลายเป็นโครงกระดูก และก็ลุกฟื้นคืนชีพกลับมา เลยกลายเป็น The Wandering Doom แต่ทฤษฎีเหล่านี้ก็ไม่ได้มีการยืนยัน หรือมีการให้ความสนใจของประชาชนที่สนใจเรื่องนี้มากนัก และทฤษฎีต่อมานี้เป็นทฤษฎีที่ใครหลายๆคนนั้นเชื่อและคิดว่ามันต้องใช่อย่างแน่นอน ทฤษฎีนี้คือมันคือ Day 18 หรือว่าเป็นพ่อของหนอนสะพานนั่นเอง เพราะว่า Day 17 นั้นได้มีภาพเผยแพร่ออกมา และถูกขนานนามว่า Day 17 ซึ่งมีลูกชื่อว่าหนอนสะพาน ใครหลายๆคนเลยสงสัยว่าถ้ามันมีตัวแม่แล้ว มันต้องมีตัวพ่อด้วย ดังนั้นตัวนี้อาจจะตอบโจทย์ที่สุด จากลักษณะในภาพให้ท่านผู้ชมลองจินตนาการดูว่า The Wandering Doom ผสมพันธุ์กับ Day 17 ลูกออกมานั้นอาจจะเป็นลักษณะเดียวกับหนอนสะพานก็เป็นได้ ทฤษฎีนี้ได้มีใครหลายๆคนออกตามหาข้อมูลและสรุป แต่ในตอนนี้ซึ่งเหตุการณ์มันเพิ่งผ่านมาเมื่อเดือนที่แล้ว เลยทำให้ The Devouring Doom นั้นยังไม่มีบทสรุป ยังเป็นสัตว์ปริศนาที่เขานั้นกำลังหาคำตอบกันอยู่ และถ้ามันมีความคืบหน้าเกี่ยวกับ Wandering Doom นั้น ผมจะทำคลิปวิดีโอออกมาให้อีกหนึ่งทีนะครับ และใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับ The Wandering Doom ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้นะครับ และผมนั้นจะพยายามมาหาคำตอบ และจะทำคลิปเกี่ยวกับ The Wandering Doom part ที่ 2 ให้นะครับ หรือคลิปหน้าท่านผู้ชมอยากให้นั่งเล่าเรื่องทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับตัวอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นั่งเล่าเรื่องต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน ฝากกดไลค์และกดติดตาม ถ้าเป็นไปได้ช่วยกดแชร์ให้นั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นั่งเล่าเรื่องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ